ทุกท่านมาที่สนาม กัปตันทีมของทั้งคู่ครับราชนาวีนี่ชวสิทธิ์ทรัพย์สกุลผลครับ และเป็นดาวซัลโวประจำทีมด้วย ส่วนทางฝั่งของปลวกแดงยูไนเต็ดนี่ นพรัตน์สกุลออสเล่นตัวจริงครับวันนี้ลูกทีมของเสื้อเด็ดครับโค้ชเด็ดมีล่ามาในระบบ 3-5-1-1 นะครับ 4-2-3-1 ครับในวันนี้ ผู้รักษาประตูใช้เป็นอนุพงษ์กัญญาลังนะครับทางยูไนเต็ดครับจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ เกมเริ่มครับ 45 นาทีในครึ่งแรกครับคุณอนุชาประภัสสรนะครับเป่าเริ่มเกมมา ผลงานของทั้งสองทีมเกมที่เจอกันมาถือว่าสูสีเลยครับเอาได้สับแล้วครับดูลูนได้เปิดมาลูกนี้ <laughs> สุดท้ายบอลลึกไปถึงอนุพงษ์กัญญาลังครับแล้วเปิดเกมสวนกลับยาวๆเลยครับ ขวามาถึงไหมตรงนี้ชินาทิพย์ลงไปลงพื้นได้ด้วยครับเอาละครับได้เลียงจี้ฝากมาให้ตรงกลางที่จักรินแล้วได้ใส่ด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โห ว่าโอกาสได้จบสกอร์ครั้งแรกครับของทางปลวกแดงยูไนเต็ดครับ โอ้โหนี่ครับครั้งแรกแล้วครั้ง เราได้ลองซัดเลยครับแม่เฉียวเสา มีพงพันธ์ขยับเลือกช่องตัดหลังมาสวยเลยครับยูริได้ลองตามน้ำลูกนี้โอ้โหบอลเฉียวเสาสองไปนิดเดียวครับโอ้โห นี่ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับ นี่ครับลอดขาเกมรับของปลวกแดงมาด้วยบอล นิดเดียวเท่านั้นครับโอ้โหคนเสาสองครับ ตัดมาของทางปลวกแดงครับธรรมรัตน์ ฝากมาให้กับวรุษชิงมาตรงนี้ทิวากรคืนมาวรุษแกกระทกตรงนี้โอ้โหได้สุดด้วยซ้ายแต่ว่ายังติดบล็อกอยู่เปิดได้ยิงอีกทีนึงโอ้ยตรงกรอบแต่ว่าตรงตัวของทางสันติภาพครับ ยิงตรงนี้ของวรุษเนี่ยติดบล็อกนะครับแล้ววิ่งเติมมากำลังจะสุดเส้นแล้วครับกดด้วย เท้าซ้ายครับ <laughs> เต็มหลังเท้าเลยแต่ว่า รอดไปครับเมื่อสักครู่ จังหวะที่มีไปเบียดแย่งกับทางยูรินะครับครับราชนาวีได้เปิดมาเจ้าชาวสิทธิ์ชนคานครับโอ้โหยังได้อยู่พงพันธ์ทัดด้วยขวาตรงนี้ติดฉลับครับหลุดออกหลังไปครับโอ้โหเกือบจะเป็นประตูที่5ในซีซั่นนี้ของทางชาวสิทธิ์แล้วครับเปิดมาของมีโชคได้หม่งไม่มีใครประกบด้วยแล้วเกือบจะเสียบสามเหลี่ยมครับบอลมันสูงไปหน่อยครับโอ้โหชนคานเต็มๆล้นมาทีพงพันธ์ยิงสวนแล้วก็นี่ครับติดฉลับได้ประตูขึ้นนำของทางราชนาวีครับ ลูกมงของชาวสิทธิ์ครับเอาละครับดูเตะมุมตรงนี้ครับนูรูนเปิดมาแล้วได้มงอีกทีนึงก็ ไม่มีอะไรครับน้ำหนักมันลอยๆหลุดออกหลังไปครับ จังหวะจ่ายไปของทางนูรูนจะให้กับยูริแล้วไปติดฉลับนะครับ เอาคุณอโรชาประภัสสรนะครับผู้เสียในเกมนี้เป่า เกมเริ่มครับในครึ่งเวลาหลังครับคุณอโนชาประภัสสรนะครับให้สัญญาณเริ่มเล่น ในช่วง นี่ลงมาในสนามแล้วนะครับจักรินอ้าวแล้วตรงนี้ตัดมาได้ครับครับราชนาวีจะสวนกลับไปเลยครับนูรูนศรีย่างเกมครับกระชากมามีความเร็วมีจักรินมาเติมด้านหลังว่ามีกดดันด้านหลังปาไปเสาสองลูกนี้แปะโอ้โหไม่ต้องรอครับน่าเสียดายครับโอ้โห นี่ครับปาดไปที่เสาสองบอลตกพื้นแล้วแปะตรงนี้โอ้โห น่าเสียดายครับราชนาวี คือบอลมันเนี่ยออกจากเท้านูรูนแล้วเห็นเพื่อนยิงไม่เข้านี่เสียดายเลยครับนูรูนศรีย่างเกม ซ้ายมีว่างให้มาทางซ้ายที่วรุษแล้ววิ่งขยับทำทางแต่เลือกตัวกลางวรุษเลือกตัวกลางจ่ายมาตรงนี้แล้วจังหวะ ไม่ได้ครับชินาทิพย์แล้วใส่ด้วยขวาลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โหลูกยิงไกลนอกกรอบเขตโทษของทาง นี่ครับดูภาพรีเพลย์ตรงนี้ครับวันใหม่นี่ปั่นขวามาลูกนี้อนุพงศ์เกือบจะถลำครับ ยังดีที่เบรกทันแล้วก็ดีดตัวปัดทิ้งออกไปบอลแล้วบอลไปชนคานด้วยครับปลายมือนิดเดียวครับไปชนสามเหลี่ยมครับ โอ้โห ย้ำออกด้านข้างแล้วเปิดจังหวะแรกมาโอ้ไม่ดีครับปิ้น ตกมาลงบริเวณหัวกะโหลกจอห์นสแนมมงเสยไปไม่ที่ยูริไม่ได้แล้วตรงนี้ลองขวาแล้วไม่ได้ครับโอ้โหไม่ต้องรอบ โอ้โหจังหวะ นี่ครับจังหวะเนี่ยครับมงมาแล้วมาเข้าทางของ ลองกดด้วยขวาครับสิทธิศักดิ์อินใจแล้วไม่ต้องรอบครับ ปลวกแดงตัดมาจะทุลงจะแทงช่องไม่ผ่านยังได้อยู่ครับ ราชนาวีเก็บไม่ได้ครับตัวบน สุดท้ายก็ ผู้ตัดสินคุณอโนชาประภัย คนละ1คะแนนครับจบที่สกอร์0-0